รวมข่าวเด็ด เน้นข่าวดัง พร้อมทีเด็ดฟันธง ติดตามรับฟังกับ One Two Ball ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ห้า ชุดที่ถือว่าติดอันดับเห่ยของปีนี้ ชุดแรกมงต์เปลลิเย่ร์เยือน ไม่ใช่ความผิดของ ไนกี้ที่ต้องมาออกแบบเสื้อทีมที่มีสปอนเซอร์จนเกินควรอย่างมงต์เปลลิเย่ร์ ซึ่งชุดแข่งของพวกเขาก็ไม่มีอะไรนอกจากสีพื้นๆและโลโก้ของสินค้าแบบนี้แหละ รกหูรกตาเป็นที่สุด ชุดที่สอง กลาสโกว์ เซลติก ชุดสาม ถือว่าม้าลายเขียวขาวกล้าไม่เบาที่เลือกสีชมพูเป็นสีเสื้อของพวกเขา ซึ่งลายเสื้อนี้คล้ายดูกับสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่เหมือนกัน โดยแรงบันดาลใจจากชุดนี้มาจากช่วงปี หกสิบ ที่หลายคนในเมืองกลาสโกว์จะใส่เสื้อสีชมพูนีออนเช่นนี้นี่เอง ชุดที่สาม ยูเวนตุส ชุดสาม ยูเวนตุสเหมือนกับหลายทีมในลิสต์ที่ได้รับรางวัลชุดยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้ โดยแชมป์จากอิตาลีมีชุดเหย้าที่สวยงาม แต่ชุดสามของพวกเขาเลือกที่จะเป็นม้าลายตามฉายาที่แฟนๆตั้งให้ แต่เราดูแล้วมันไม่งามเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ถือว่าเห่ยเป็นแปลกมากกว่า ชุดที่สี่ นอริชชุดสาม อันที่จริงเราเห็นถึงความพยายามในการออกแบบไอเดียใหม่ๆในชุดนี้ เพียงแต่ว่าเราคิดว่ามันไม่ใช่ โดยทีมออกแบบของพวกเขาพยายามเลียนแบบชุดแข่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งผลก็ออกมาอย่างที่เห็น ชุดสุดท้ายอินเตอร์มิลานชุดสาม หลังจากได้ชุดเหย้าและชุดเยือนที่สุดเท่ไปแล้ว กลุ่มดีไซเนอร์ของไนกี้คงกลัวงูใหญ่จะดูดีเกินไป พวกเขาจึงออกแบบชุดสไปร์ให้กับทีมดังแห่งเมืองมิลาน ฮ่าฮ่าฮ่า สนับสนุนโดย ฟีฟ่าหกเก้า ดอท คอม ถอนไว ได้ตังจริง เปิดยันบนอบต แอดไลน์มันเลย แอดฟีฟ่าหกเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ